เรื่องจริงผ่านจอ
จากช่วงที่แล้วเรื่องราวของคุณกุ๊กอาจจะทำให้คุณผู้ชมหลายคนขนหัวลุกไปตามๆกัน ช่วงนี้เราจะมาเพิ่มความหลอนไปอีกระดับกับความชอบส่วนตัวของคุณกุ๊กจนนำไปสู่การสร้างตุ๊กตาผีจากเสื้อผ้าคนตาย จนเป็นกระแสในโลกโซเชียลอีกครั้ง สิ่งที่เธอสร้างขึ้นจะชวนหลอนกันสักแค่ไหนไปชมพร้อมๆกันครับ
เนื่องจากการขายเสื้อผ้ามือสองและเสื้อผ้าคนตายที่คุณกุ๊กขายผลตอบรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักทำให้เสื้อผ้าที่เธอได้มานั้นเยอะจนล้นบ้านและทำให้เงินของเธอที่ลงทุนไปจมกับเสื้อผ้าเหล่านี้ จนทำให้เธอต้องคิดหาทางระบายของโดยการนำเสื้อผ้ามือสองและเสื้อผ้าคนตายมาตัดเย็บดัดแปลงเป็นตุ๊กตาผ้าแนวหลอนและเธอก็ตั้งชื่อตุ๊กตาว่าบาโบ
ก็ถ้าพูดถึงเรื่องการต่อยอดไอเดียคือจริงๆเราก็ชอบเกี่ยวกับเรื่องหลอนๆอยู่แล้ว
ครับ
พอดีถ้ามีเสื้อผ้าอย่างเงี้ยจะเป็นของคนตายเราก็จะมาตัดเย็บเป็นชุดตุ๊กตาเลย
ครับอย่างเช่นตัวไหนบ้าง
ก็อย่างเช่นตัวนี้
อันนี้คือน้องบาโบ
ใช่ค่ะก็จะเรียกบาโบเหมือนกันจริงๆต้องใส่ลูกตาแต่ยังไม่เสร็จดี
ครับ
ก็ตัด pattern ออกมาให้มันเป็นตุ๊กตาออกมาเงี้ยก็ยัดด้วยนุ่นหรือไม่ก็ใยสงเคราะห์เสร็จแล้วก็เอาเสื้อผ้าก็ตัดเย็บอีกทีนึงเพื่อออกมาเป็นตุ๊กตาแปลกๆหน้าตาแปลกๆเงี้ยค่ะ
ครับ หมายความว่าเสื้อผ้าที่น้องบาโบใส่เนี่ยก็คือเป็นเสื้อผ้าของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว
ใช่ค่ะ
อย่างน้องบาโบตัวเนี้ยครับผมจำได้ไหมว่าเสื้อผ้าที่น้องใส่อยู่เนี่ยเป็นของใครอะไรยังไง
เป็นของน้องเป็นทอมเสียชีวิตโดยประสบอุบัติเหตุแต่เป็นเสื้อยืดตัวนี้ อันนี้เป็นของคุณป้าอายุ40โรคหัวใจค่ะ
ก็คืออันที่เป็นหุ้มอยู่ที่เป็นร่างกายเนี่ยเป็นเสื้อผ้าของน้อง ทอมคนหนึ่งที่เสียชีวิตนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เสื้อ ที่เป็นชุดเนี่ยก็เป็นของคุณป้าท่านหนึ่ง
ค่ะ
จากการลองผิดลองถูกจนนำมาสู่การต่อยอดทางธุรกิจโดยการเอาเสื้อผ้ามือสองและเสื้อผ้าคนตายมาเย็บเป็นตุ๊กตาบาโบและค่อยๆดัดแปลงมาเรื่อยๆจนทำให้เกิดตุ๊กตาแปลกๆหลายรูปแบบผสมผสานความคิดสร้างสรรค์จากความชอบส่วนตัวของเธอ จนทำให้เริ่มมีรายได้เลี้ยงครอบครัวครับ
แล้วพอมาทำอย่างเงี้ยครับขายได้ไหม
ได้ค่ะก็มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆ ลูกค้าจะชอบอะไรแปลกๆนะคะ
อืม ลูกค้ารู้ไหมว่าเสื้อผ้าเหล่านี้เป็นของผู้เสียชีวิต
ก็เราจะแจ้งบางคนเขาบอกว่ายายไม่เอาของคนที่เสียชีวิตนะ
อืม
เราก็ต้องหาผ้าอีกอย่างหนึ่งให้เขา
ก็ตัดเป็นเสื้อปกติ
ต้อง ใช่ค่ะ
อืม
ก็เป็นเศษผ้าที่เขาให้มาก็ตัดปกติ
แต่บางคน
ชอบแบบหลอนๆน่ากลัวอย่างเงี้ยก็จะสั่งแบบเอาแบบหลอนเลยแล้วก็หาเสื้อผ้าของคนที่ตายเงี้ยมาตัดเย็บแล้วก็เปลี่ยนแปลงหน้าตาน้องให้ดูน่ากลัวให้มันดูหลอนไม่เหมือนเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม มันมีถึงขนาดแบบ สั่งไหมครับว่าอยากได้เสื้อที่มาจากผู้เสียชีวิตแบบ ขอโทษนะภาษาชาวบ้านหน่อยแบบตายโหงอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มีค่ะ
ยังไงบ้างครับ
ก็ เขาจะขอเป็นแบบว่าขอ ตายโดยประสบอุบัติเหตุหรือไม่ก็มีเสื้อผ้าที่แบบว่ามีติดคราบเลือดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราไม่มีนะ
อืม อืมอืม
เสื้อผ้าแบบนั้นคือมันไม่มีอยู่แล้วเราไม่ได้ไปถอดออกมาจากศพนะเราก็จะบอกกับลูกค้าว่ามันไม่ได้มีโหดหรือน่ากลัวอะไรขนาดนั้นเพียงแต่เป็นเสื้อผ้าที่เขา
อืม มันไม่ได้มีขนาดนั้น
ใส่แล้ว ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เขามาตัดให้ค่ะ
อืม
ตุ๊กตาบาโบและตุ๊กตาผีหน้าแปลกๆที่เกิดจากจินตนาการของคุณกุ๊กก็กลายเป็นที่ต้องการของกลุ่มนักสะสมของแปลกและกลุ่มนักสะสมตุ๊กตาผี นั่นเพราะชิ้นงานของเธอมีความละเอียดประณีตมีชั้นเชิงที่น่าค้นหาและยังให้ความรู้สึกเจ็บปวดเกินพรรณนา สิ่งเหล่านี้เองได้กลายเป็นมนต์เสน่ห์ให้คนที่เสพงานศิลป์แนวหลอนต้องการนำตุ๊กตาบาโบไปครอบครองจนทำให้ทุกวันนี้มียอดสั่งจองเข้ามามากมายทีเดียวครับ
เก็บสะสมเป็นตุ๊กตาแบบเก็บสะสมอะค่ะ
ครับ อ๋อคนที่ชอบแบบ ตุ๊กตาน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวหน่อยสะสมพวกของที่แบบน่ากลัวน่ากลัวก็จะเอาไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกมองไกลๆผมก็ตกใจนะ
<laughs>
<chuckles> อย่างนี้ก็ถือเป็นตุ๊กตาบาโบเหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะค่ะคือจะเรียกน้องว่าบาโบ
วิธีการทำตรงนี้อะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆเราจะได้เป็นตุ๊กตาเปล่ามาคือน้องก็จะหน้าตาปกติเลย
ครับ
เราจะขึ้นรูปด้วยดินเยื่อกระดาษเสร็จแล้วก็จะใช้สีเป็นสีอะคริลิกหรือไม่ก็เป็นสีน้ำมันที่ใช้ทาน้องและอย่างผมนี่ก็เป็นใยสังเคราะห์
อืม
ผมที่ทำตุ๊กตาโดยเฉพาะ
อ๋อ ไม่ใช่ผมจริงใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคไม่ใช่ผมจริงนะครับ
ค่ะ
แล้วอย่างบาโบตัวเนี้ยมีส่วนไหนหรือองค์ประกอบไหนที่ทำมาจากชุดคนตายหรือว่าอะไรยังไงไหม
ไม่มีค่ะคือไม่มีอันนี้คือเราจะคิดคอนเซปต์ขึ้นมาเอง
อืม อ
ให้น้องดูแปืลกและดูหลอน
ม
ไหนๆก็มาถึงบ้านที่ให้กำเนิดตุ๊กตาบาโบแล้วทีมงานก็ไม่พลาดที่จะขอให้คุณกุ๊กรังสรรค์ตุ๊กตาสุดหลอนให้กับเราสักตัวหนึ่งแต่กว่าจะได้มานั้นบอกได้เลยครับว่าไม่ง่ายเลย ทุกขั้นตอนมีทั้งความอดทนสมาธิและสำคัญที่สุดก็คือต้องใส่จินตนาการสุดหลอนลงไปด้วย และในที่สุดตุ๊กตาบาโบสุดหลอนตัวนี้ก็ได้คลอดออกมาแล้ว บอกได้คำเดียวครับหลอนสมคำเล่าลือจริงๆ
อันนี้คิดเองนะว่ามันไม่ใช่แค่ตุ๊กตามาวาดมาเติมสีแต่ว่ามันมีการต่อเติมด้วยปูนด้วยอะไรมันมีขั้นตอนของมันถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งเราทำได้เยอะแค่ไหน
อย่างถ้าเป็นตุ๊กตาอย่างนี้ก็วันหนึ่งจะขึ้นรูปก็จะอยู่ประมาณ
ครับ
4-5 ตัวได้ค่ะ 4-5 ตัว แล้วแต่ออเดอร์ลูกค้าสั่งมา
อันนี้ผมถามนิดนึง
ค่ะ
คือเนื่องจากว่าวัตถุดิบวัสดุบางอย่างก็มีในส่วนของเอาเสื้อผ้าคนตายมาผสมด้วยมาอะไรด้วย
ค่ะ
เคยเจออะไรแบบแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องตุ๊กตาเหล่านี้ไหมครับมีไหม
ไม่เคยเจอค่ะถ้าเกี่ยวกับเรื่องตุ๊กตานี่ไม่เคยเจอ
ไม่เหมือนหนังฝรั่งที่แบบขยับเองได้หรือเคลื่อนที่ อะไรประมาณนั้นไม่เคยเจอใช่ไหม
ไม่เคยค่ะส่วนตัวไม่เคยเจอนะคะ เพราะน้องน่ารักทุกตัวเลย
น้องน่ารัก
<laughs> อยู่นิ่ง
น้องน่ารักทุกตัวนะครับอยู่นิ่ง
ค่ะ
เห็นว่านอกจากตุ๊กตาบาโบที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ ล่าสุดเนี่ยคือ มีงานที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ดูได้ไหมครับ
ดูได้ค่ะ
โอเคพาผมไปดูหน่อย
ค่ะ ค่ะ
หลังจากจบบทสนทนาแล้วคุณกุ๊กก็พาทีมงานเดินตรงไปยังป่าหลังบ้าน และเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ
ของชิ้นนี้นี่ต้องอยู่ไกลบ้านเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะว่าลงสีไว้กลิ่นสีมันแรงมากค่ะ
อ๋อกลิ่นสีมันแรงมากอันนี้ใกล้ถึงยังครับ
ค่ะ ถึงแล้วค่ะ
อันไหนเอ่ย
ตัวสองตัวนี้เลย
เดี๋ยวนะฮะคือ สิ่งที่ผมเห็นอยู่ข้างหน้านี่คืองานที่บอกครับว่า
ใช่ค่ะ
โอ้ ขนลุก ขนลุกเลยเดี๋ยว
ค่ะ
อันนี้ถามตรงๆเลยว่าอันนี้ของจริงหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะเป็นแบบจำลอง
จำลองเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
แต่คือขนาดนี้ก็ คือ
เท่ากับคนเลยค่ะ ความยาวจะอยู่ที่170เซนติเมตร
เดี๋ยวก่อนนะฮะอันนี้ผมสงสัยว่า งานแบบนี้มันเริ่มได้ยังไงทำไมใครเป็นคนให้ทำหรืออะไรยังไงครับ
เราก็ดูมาจากสื่อทางประเทศรัสเซียสอนมาให้ทำอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นแนวหลอนแบบบางคนเขาจะเอาไปแต่ง บ้านหรือไม่ก็เอาไปแต่งพวกร้าน อย่างเงี้ยค่ะถ้าใครชอบแนวหลอนๆ
คนที่สั่งให้ทำนี่คือคนไทยหรือว่าคนต่างชาติ
จะมีทั้งต่างชาติและคนไทยค่ะ
ผลงานชิ้นนี้ของคุณกุ๊กบอกได้คำเดียวว่าสุดจริงๆ ทำเอาทีมงานขนหัวลุกไปตามๆกัน ทั้งเรื่องของความเหมือน ความน่ากลัว รายละเอียดต่างๆที่เธอบรรจงเสริมเติมแต่งเข้าไปจนทำให้โครงกระดูกจำลองนี้ดูราวกับซากศพจริงๆ
มี เนื้อเยื่อมี มันเหมือนศพที่แห้งเหมือนมัมมี่เหมือนอะไรบางอย่าง อันนี้ถามนิดนึงแล้ว ทำอย่างเงี้ยฮะคนในบ้านเขาว่ายังไงบ้างไหมอย่างเงี้ยที่
ก็ไม่ว่ายังไงนะคะเพราะว่าเขาก็คงจะชินกับการที่เราทำแบบนี้ค่ะเขาเห็นบ่อยแล้ว
คือเห็นว่าที่ต้องมาแขวนไกลๆนี่เพราะว่า
สีกลิ่นสีจะแรงมากค่ะเพราะว่าเรากว่าจะได้ขนาดนี้คือต้องรอให้สีมันแห้งประมาณ 3-4 วันคือจะแห้งดีแล้วถ้าจะดีที่สุดก็จะเป็นอาทิตย์
อันนี้ถือว่าเสร็จหรือยังครับ
อันนี้แต่ยังไม่เสร็จแล้วจะมีอีกตัวหนึ่งที่รอลงผมรอให้สีมันแห้งดีก่อนต้องรอลงผมอีกตัวหนึ่งเพราะว่ามันจะเป็นผู้หญิงตัวหนึ่งผู้ชายตัวหนึ่ง
ทุกวันนี้สิ่งที่คุณกุ๊กลงมือทำถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งครับแต่จะมีใครรู้ไหมว่ากว่าที่เธอจะมาถึงจุดนี้ได้เธอต้องเผชิญกับคำติติงคำดูถูกต่างๆนานาแต่เธอก็ไม่เคยสนใจ และก็เก็บใช้เป็นแรงผลักดันเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว โดยเธอยืนยันที่จะเดินหน้าทำในสิ่งที่ชอบถึงแม้มันจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนก็ตามที
เจอมากสุดก็คือทำไมต้องขายเสื้อผ้าคนตายทำไมต้องบอกให้ทุกคนรู้ว่าเอาของคนตายมาขายทำไมไม่พูดอย่างอื่นโกหกไปมั่งว่าไม่ได้เอาของคนตายมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆที่เราบอกความจริงก็คือเราอยากให้เขารู้ว่าตรงนี้มันไม่ได้มีอะไรไง เราก็อยากให้เขาเข้าใจว่าตรงนี้มันคือรายได้มันถึงจะไม่ได้เยอะแต่มันก็เป็นรายได้ที่เข้ามาในบ้าน พอได้ช่วยจุนเจือครอบครัวค่ะ
แล้วการแต่งหน้าผีหรือการขายของที่มันดูน่ากลัวนั่นมันคือสิ่งที่เราชอบ
ใช่ค่ะอันนี้คือสิ่งที่เราชอบเลยการขายเสื้อผ้ามือสองของคนที่ตายนี่คือเป็นองค์ประกอบเฉยๆเพียงแต่เพราะว่า มันเห็นแล้วมันน่าจะทำประโยชน์ได้มากกว่านี้กว่าการเอาไปเผาหรือเอาไปทิ้งอะค่ะ